สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Channel Gingerhair กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาประกาศแชมเปี้ยนคูณ สิบ ที่กำลังจะเกิดขึ้น ในสุดสัปดาห์นี้นะครับ เราจะมี สอง อีเวนต์ด้วยกันนะนับเป็นคูณ สิบ สุดสัปดาห์ที่ใหญ่มากนะครับ เริ่มต้นด้วยวันที่ วันศุกร์นะครับที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะครับแชมเปี้ยนที่มีอยู่ใน list คูณ สิบ เป็นดังต่อไปนี้ครับ ตัวแรก Legendary Void ครับ Quix the Ageless นะครับ ตัวที่ สอง ครับ Legendary ปกติ Lady Kimi ตัวที่ สาม Legendary ปกติ Gliseah Soulguide นะครับ Gliseah Soulguide ตัวที่ สี่ ครับ Epic Void ครับ Godseeker Aniri ตัวที่ ห้า ครับ Epic ธรรมดา Rector Darth และตัวสุดท้ายนะครับ Epic ธรรมดา Doom Priest โดยอีเวนต์นี้จะมีระยะ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ สี่สิบแปด ชั่วโมง ตัวต่อไปครับ เราจะระยะอีเวนต์พอจบของวันศุกร์ที่ หนึ่ง แล้วนะครับ วันอาทิตย์ที่ สาม จะเกิดการคูณ สิบ อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งระยะเวลาก็อยู่ สี่สิบแปด ชั่วโมงเหมือนกัน โดยตัวที่คูณนะครับ ตัวแรกครับ Legendary Void Epic เอ่อ Necrit Necrit the Great โทษทีนะครับ ตัวที่ สอง ครับ Legendary ธรรมดาครับ Duchess Lily ทู ครับ ตัวที่ สาม Legendary ธรรมดา Lissandra ครับ ตัวที่ สี่ ครับ Void Epic Seer ครับ ตัวที่ ห้า ครับ Void ธรรมดา Ugo ครับ และตัวสุดท้ายครับ เอ่อ Epic ธรรมดานะครับ Stack Knight ก็เห็นได้แล้วนะครับว่านี่เป็นคูณ สิบ สอง ครั้งติดต่อกัน ระยะเวลาโดยรวม เก้าสิบหก ชั่วโมงหรือว่า สี่ วันนั่นเองนะครับ ดู list กันอีกทีนะครับ นี่เป็นหนึ่งในคูณ สิบ ที่น่าจะมีผู้เล่นอยากได้ตัวละครหลาย ๆ ตัวไม่ว่าจะเป็น Epic หรือ Legendary ก็ตามนะครับ แล้วก็จะมาตรงกับนะครับอีเวนต์ของ Trunda นะครับ ซึ่งรูปอยู่นี่นะครับ เป็น Summon Rush ที่ได้ Trunda ด้วย ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนจะเปิดหิน เพราะฉะนั้นวางแผนการเปิดหินดี ๆ นะครับ อยากได้ Legendary จากกลุ่มไหนมากกว่า แน่นอนว่าถ้าเราเปิดตอนคูณ สิบ ก็จะมีโอกาสออกมากนะครับ โดยเฉพาะตัวที่เป็น Void Legendary นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เรามาดูแชมเปี้ยนแต่ละตัวกันบ้างนะ คร่าวๆนะครับว่าตัวไหนมันเด่นไปทางด้านไหน เริ่มต้นด้วย Krix ละกันนะครับ Krix เทพ พี วี อี นะครับ ตัวนี้อยู่ใน comp Clan Boss ที่ทำ damage ได้เยอะที่สุดในโลกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแบกที่ดี น่าจะดีสุดๆในเกมแล้วถ้าคุณจะเลือกนะครับ โดยเฉพาะ ไอ ดี ที่ไม่มีตัว เยอะนะครับ มีตัวนี้จริงๆทำได้ทุกอย่างนะครับ Arena Clan Boss Doom Tower Boss Dungeon Boss Hydra นะครับ ก็ตัวสารพัดประโยชน์นะครับ Jack of all trades Krisk the Ageless ตัวต่อไปนะครับ Lady Kimi นะครับ ตัวละครที่เร็วที่สุดในเกมนะครับ เด่นทุกที่เหมือนกันนะ Doom Tower Hydra Clan Boss อาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะจะไปเป็นทาง พี วี พี หนักกว่า Krisk นะครับ แต่โดยรวมก็ใช้ได้ทุกที่เหมือนกัน ตัวที่ สาม นะครับ ก็ดูด้อยสุดในกลุ่มนี้นะ แต่ก็เป็นตัวที่พิเศษเหมือนกันนะ Grisia Soulguide นะครับ เป็น support ที่ดีนะครับ ตัว Anti Warlord ใน Arena แต่ว่าจริงๆก็ทำอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ Epic ชุดแรกนะครับ เรามี Godseeker Aniri หนึ่งในตัวชุบที่ดีที่สุดในเกม เพราะเป็นตัวเดียวในเกมที่มีชุบ สอง skill นะครับ Rector Dart นะครับ เทพ พี วี อี แน่นอนนะ ใน พี วี พี เราก็เห็นกันบ้างนะครับ และแน่นอนครับ support สารพัดประโยชน์ทำได้อย่างเดียวแต่ทำดีมากๆ อย่าง Doom Priest สำหรับของวันที่ สาม กรกฎาคมนะครับ วันอาทิตย์ ก็หนักไปทาง พี วี พี นะฮะ Nekhret the Great นะครับ Duchess Lily ทู จริงๆ Lily ทู ต่างจาก Nekhret จริงๆ ตรงที่ พี วี อี มันก็เทพมากเหมือนกันนะครับ Nekhret ใน พี วี พี เอ่อ พี วี อี หรือว่าคอนเทนต์เล่นคนเดียวพอจะเล่นได้ แต่ Lily ทู นี่คือเทพทุกคอนเทนต์นะครับ ก็ Hydra ก็เช่นกันนะ จะเป็นคอนเทนต์ที่คนโฟกัสกันอยู่ช่วงนี้นะครับ Lissandra speed farm dungeon ต่างๆนะครับ Fire Knight นะครับ หรือว่า speed farm Doom Tower Boss Dark Fae นะครับ Arena ก็เด่นนะครับ Epic หนึ่งใน Epic ที่ดีที่สุดในเกมที่คนอยากได้มากๆนะครับเซียนะก็จะอยู่ในคูณรอบนี้ด้วยอูโก้ก็เช่นกันนะครับ ตัวลดพลังป้องกันบวกกับ block buff นะมี skill Cleanse มี skill กึ่งชุบนะครับสารพัดประโยชน์จริงๆนะครับ และแน่นอนตัวเปิดอีกหนึ่งตัวที่ดีมากๆนะครับในเกมนะลดทั้งพลังป้องกันและพลังโจมตีแถม เอ หนึ่ง มีลด speed Stag Knight เป็นนี่ก็เป็นคูณ สิบ ที่น่าสนใจมากอย่างที่บอกนะครับ เริ่มวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะยาวไปจนถึง หก กรกฎาคมกันเลยทีเดียวนะครับ หนึ่ง มีตัวคูณดังนี้ สาม วันที่นะฮะมีตัวคูณดังนี้นะครับ แต่ละอีเวนต์ระยะ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ นี่คือข่าวคูณ สิบ ประจำปลายเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสอง ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe channel กันด้วยจะเป็นประโยชน์กับผมมาก แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเรานะครับ arcshop dot in dot th บริการเติมเกมสุดคุ้มนะครับ เติมราคาถูกกว่าเติมเอง แน่นอนเติมได้ถึงหลายเกมมากมายรวมไปถึง Raid Shadow Legends ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ